สวัสดีครับวันนี้คุณก็อยู่กับผมซันนี่วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Shot กันอีกแล้วนะครับหลังจาก part ที่แล้วอ่าเราก็ให้หลอดไฟไปกับเถาวัลย์ แล้วก็ช่วยตามหาน้องสาวของเพื่อนของเรา ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ติดตามกันต่อไปเลยนะครับ โอ้ซันนี่ช่วยบอกฉันด้วยล่ะว่านายกลับมาแล้ว ฉันกลับมาแล้ว ฉันไม่รู้ว่าทำไมนี่มันถึงเกิดขึ้นบ่อยๆอะนะ โอเคไปไหนดี รอบนะรอบที่แล้วไปหาหลอดไฟแล้วไม่ติด เฮ้ย ฉันเห็นว่าเธอกำลังไปที่ลานบ้านน่ะฉันก็เลยอยากจะมาด้วย ฉันก็เหมือนกัน เฮ้ย นี่คือลานบ้านนะ มีผ้าด้วยเก็บได้ไหม ไม่ได้ นี่คือ โหทำไมมัน ดูใหญ่กว่าในบ้านเยอะเลย มีแต่น้ำลงมาเล่นน้ำได้ไหม เฮ้ย นี่มันเหมือนกับว่าพาไปที่ไหนสักแห่งเลยนะ มันคือ ที่ศักดิ์สิทธิ์น่ะ อันนี้ไม่รู้แปลถูกหรือเปล่า มันก็นานแล้วล่ะที่เราไปตรงนั้นน่ะแต่ว่าเราไม่มีทางที่จะไปแล้วนะจำได้ไหม นี่น่ะแล้วมันก็ไม่มีเรือพวกเราก็ว่ายน้ำไม่ได้ด้วยแล้วก็ อะไรคือที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ มันคือที่ที่คนของเราถูกฝังน่ะ ในบางครั้งฉันก็ไปหาแม่ ก็ หลุมของเธออ่ะนะ อ๋ออ๋อสุสานนี่เอง เดี๋ยว แล้วจะไปตรงนั้นได้ไงอ่ะบอกเธอบอกเองนี่ว่าไม่มีเรือ เพื่อนของเราช่วยน่ะ เขาน่ะ มีจักรกลที่จะพาพวกเราบินข้ามไปได้ แต่ว่า บางครั้งเขาพาพวกเราไปด้วยล่ะแต่ก็อย่างที่พวกเราบอกแล้วนะเราก็ไม่เห็นเขามา สักพักแล้วล่ะ ฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเขาจะมาตอนไหน ฉันหวังว่าจะได้เจอแม่อีกรอบ น่าสงสาร มากันเถอะออโรล่า เรากลับไปที่ลานบ้านกันดีกว่า โอเค เอ๊สุสานนี่เอง เศร้าใจทำไมมันรู้สึกว่ามันยาว แปลกๆ มันคือบอล ของฉันเองแต่ว่า มันไม่ เด้งดึงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ อันนี้มีแต่น้ำ น้ำเต็มไปหมดเลย แล้วก็ clover ไม่มีอะไรแล้วกลับเลยแล้วกัน ขนนก trade ได้ไหม ฉันไม่เทรดอันนั้นนะซันนี่ นายจะไม่เทรดอะไรเหรอ อะไรน่ะขนนกเหรอ อืม เดี๋ยว โอ้ คุณดวงดาว นั่นมันไม่ใช่แค่ขนนกนะ โอ้ นั่นไม่ใช่แค่ขนนกธรรมดานะ นั่นน่ะ จากหมอดูน่ะ หมอดูปัจจุบัน เออ และนี่น่ะ ก็เป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์เลยละ นายถือครองไอ้เจ้าสิ่งนี้ได้ไงเนี่ย เดี๋ยว ฉันว่ามันคงจะ make sense นะที่เธอมีเจ้านี่น่ะ เธอรู้ไหม เพราะว่าเธอเป็นผู้ช่วยอะไรอย่างนี้น่ะ อ่า โอเค อ้าว สรุป เทรดไม่ได้ ทำอะไรได้บ้าง ดิ่งแล้วไหม อ้าว โอเค เฮ้ย ที่ใหม่ ดิ่ง เต็มเลย แถวนี้ทำอะไรได้มั่ง เฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ย โอตาคุหรือเปล่า ไม่ใช่ นาย อยากจะช่วยฉันกวาดพวกแพะพวกนี้ไหม ฉันจะให้รางวัลเธออย่างดีเลย ฉันสัญญา เอาละ ได้ เยี่ยมเลย ทางใต้ของเพนินซูเอล่า ก็คือเกาะ มันเป็นที่อยู่อาศัยของแกะฉันหรือเปล่า พวกมันยืนอยู่ในจุดที่ไม่ควรจะอยู่ แล้วเธอจะต้องพามันไปในมอสที่มืดมากๆ อะไรสักอย่าง อันนี้แปลไม่เข้าใจ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเธอติดแล้วแล้วก็สั่นระฆัง แล้วพวกมันจะกลับไปจุดเดิม โชคดีล่ะ ทางใต้ตรงเนี้ย เฮ้ย เฮีย ผีสิงวะ โห โคตรล็อกเลย จุดมอส นี่ จุด จุดมอส ลากไม่ได้ แปลว่าต้องลากไปอย่างนี้อะดิ ใช่ไหมเอ้ย ได้ไหม อันนี้ได้ไหมเออ นี่ ได้ละ easy อื้อหือเสียง ตื้อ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 เฮ้ย achievement เธอทำงานได้ดีมาก ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะให้ขนแกะไอ้ขนแพะกับเธอนะ โอ้ ขอบใจ เอามาแลกขนแกะ ฉันคิดว่าฉันมีอะไรที่อยากจะเทรดนะ เธอจะเอาขนแกะใช่ไหม ขนแกะเนี้ยมันให้อะไรฉันได้มั่งล่ะ ขนแพะ ขนแพะสิ เออ ฮะ อ๋อ งั้นฉันจะให้ของตอบอ่าให้ของสิ่งนี้แล้วกัน ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันคืออะไรจริงๆแล้ว แต่ว่ามันน่าจะเป็นอะไรสีอ่ะ คิดยังไงบ้างล่ะซันนี่ สีอ่ะ อ่าเอาก็ได้ งั้นฉันเอา ยินดีที่ได้ร่วมทำงานนะ มันคืออะไรอ่ะ เอามาใส่นี่ได้ไหม ไม่ได้ เนี่ย โอ้ใช่ เราเอาขนนกไปใช้กับ อ่า ไปใช้เป็นปากกาได้ ฉันเห็นไอเนี่ยในหนังสือมาก่อนนะ เอ้ย เอ้ยเนี่ยเราเราผ่านไปได้แล้ว แต่แป๊บหนึ่ง ดูก่อนว่ามีอะไรให้ทำก่อน อันอันนี้น่ากลัว โคตรล็อกอะแบบ นี่ นี่ที่ไหนอะตาของเธอส่องสว่างในความมืดด้วยล่ะ ใช่ มันเหมือนกับพระอาทิตย์เลย เฮ้ย กลับไปเอาพระอาทิตย์ดีไหม ไปไหนดี ไปตรงแถวนี้น่าจะไม่มีอะไรละ เดี๋ยว เดี๋ยวไปตรงหุ่นยนต์ยักษ์เลยแล้วกัน มาแวว ออกมาแวว ลายเส้น เอามาเส้นหน่อย เธอหาของมาเขียนได้หรือยัง อ๋ออ๋อ ฉันเจอปากกา มั้งนะ ใช่ เธอเจอ แต่ว่าเธอลืมอะไรหรือ เอ่อ เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า อ๋อ พระอาทิตย์ โอ้ โอ้ ลุงนี้ไปเอาดีกว่า แม่ต้องเดินกลับอีกแล้ว ไป มองแวว ถึงแล้ว โอ้ เดินกลับไปกลับมาสามรอบได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้มองเลยไม่เห็นเลยเถาวัลย์ เอ้ย อะ ไฟมันหายไปแล้ว ซันนี่ เธอรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่าต้องเริ่มใหม่ โอ้ขนลุกเลย ไม่ เธอจริงอะแต่ว่า แต่ว่า โอ้ทำยังไงอะโอ้โห น้องนังสาร เอ้ย เอ้าไอ้สว่างแล้วนี่ มัน สว่างขึ้นมาอีกครั้ง พิว อันนี้คือ คือหายไปแล้วโอ้ มีอะไรตกอยู่ตรงพื้นด้วยล่ะ เหมือนมันมันเหมือนกับ คาโน เม็ดข้าวโพดเหรอเธอน่าจะทิ้งสิ่งนี้ไว้ข้างหลังนะ อ๋อ เอ่อ เมล็ดข้าวโพดเอาไปให้ใครเดีย เอาไปใช้อะไรได้มั่งเดี๋ยว เอ่อเมล็ดข้าวโพดมีอะไรเอาไปใช้ได้มั่ง เม็ดข้าวโพดเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวนี่เอามา ตอนนี้ ฉันเหนื่อยแล้วล่ะตอนนี้ ได้โปรดให้ฉันไปเงียบหน่อยสักหน่อยนะ ฉันจำได้ว่ามันมีห้อง อยู่ทางเวส ห้อง มันน่าจะเป็นที่ที่นอนได้ดีเลยนะเวส ในหมู่บ้านนะนะ ไม่นอนกับสองพี่น้องนั่นนะ ตรงเนี้ย เฮ้ย ทำไมตัวนายถึงสีแดงเทียบเป็นสีเขียวล่ะ แล้วก็อ่ามันสีม่วงมากกว่าสีแดงนะ แต่ว่าตาข้างหน้าเป็นสีแดง ฉัน ฉันคือตัวเดียวที่มาที่นี่เพื่อมาเก็บ อ่า มอสมาเก็บมอสเป็น ตัวทดลองอะไรสักอย่าง ฉันจะกลับไปในเมืองของฉันเร็วๆนี้ งั้นเหรอ นี่ปะนี่บ้านปะ สวัสดีมนุษย์ อ่าหรือคน เขาเรียกว่าไง person person นี่เป็นคนนะ นี่น่ะคือเครื่อง generation ของเกวนคัน generation ของเกวน อ๋อ แต่นี่ฉันคิดว่า ฉันซ่อมไอ้พวกนี้มาก่อนนะ generation น่ะไม่ต้องการที่จะซ่อมตอนนี้ ใช่ เพราะพวกนายมีพลังงานแล้วแล้วก็ เออเตรียมไปได้ไหม มันคือ generator ไอ้เครื่องเนี้ยยังมีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้อยู่ เอ๊ บ้านนะแล้วไปตรงไหนอะ มันอยู่ไหนนะหานานเกินมาละ มันจะนานเกินมาแล้วนะ ต้องต้องเจอสิในบ้านเหรอ นี่มันบ้านเก่าไม่น่าจะเจอ ในบ้านบ้านไหนฟะนี่อ่ะ มันคือเตียง มันไม่ได้ ให้นอนไหนเนี่ย มันคือโอเคเอา นอนไหน ป้า นอนไหน เอ้ยยังหาไม่เจอบ้านอยู่ไหนเอ้ย เฮ้ยอันนี้ได้ปะอันนี้ปลูกได้ปะ หรือว่าต้องให้เนี่ย อ่าพวกอาหารเนี่ยมันเติบโตได้ช้ามากเลยนะถ้าไม่มีแสงอาทิตย์เนี่ยแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรละการันตีด้วยว่าเมื่อไหร่ มันจะงอกหรืออะไรสักอย่าง ได้โปรด ผู้ช่วย พวกเราต้องรีบแล้วฉัน ฉันจะพยายามให้ไม่ได้อะ มีที่ไหนที่นอนได้มั้งคุย คุยได้ไหมเธอจะไปแล้วเหรอ มันเยี่ยมเลยล่ะที่ได้เจอเธอ จริงๆนะขอบใจทุกๆอย่าง คุยกับน้อง อ๋อจะไปแล้วเหรอ งั้นโชคดีนะนิโก้เพราะเราเชื่อใจในตัวเธอ อ่า ยังไม่รู้เลยว่าต้องไปไหน เธอก็ต้องกลับมาตรงนี้ไหนขอดูขอดูใหม่กันขอดูใหม่กัน ฉันเหนื่อยตอนนี้ ฉันเห็นห้องจากทางด้านซ้าย มันจะเป็นที่ที่ดีมากที่จะได้นอนทางซ้ายเอ้ย รู้ <laughs> โอ้ กูหาตั้งนานอยู่โคตรใกล้เลย <sighs> ไปนอน ฉันเหนื่อยจากการเดินทางนิดหน่อย มันจะเป็นไรไหมที่ฉันจะของงีบน่ะ ไม่เป็นไรนอนไปเลย เกมปิดอีกแล้ว เออ น้อง อันนี้สวยดี เฮ้ยทุ่งข้าวสาลี ซันนี่ฉันมีความฝันอีกแล้ว เธอเห็นอันนั้นหรือเปล่าใช่ มันมี ทุ่งหญ้าใหญ่ๆ เหมือนกับ ความฝันของฉันอันที่แล้วเลย แล้วฉันก็เจอหมู่บ้าน แล้วหลังจากนั้นฉันก็ตื่นอ่าฉันไม่รู้นะว่าโลกนี้จะมีแบบนั้นหรือเปล่า แต่ว่าทุ่งข้าวสาลีมันใหญ่มากเลยล่ะแต่ว่าที่เนี่ยน่ะไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆที่ฉันเห็นก็มีแต่ต้นไม้แปลกๆไอ้ต้นไม้เบนเทนนะนะ และ แล้วก็ไอ้ มอสบอลที่ลอยอยู่ในน้ำน่ะ เดี๋ยว มอสมันเป็นพืชหรือเปล่ามอส มอสเป็นพืชนะครับ search มาแล้วมอสเป็นพืช โอเคไป ก็ถึงงั้นก็เถอะ เคย เอ่อ แล้วเธอเคยเห็น ข้าวสาลีอ่าทุ่งข้าวสาลีแบบนี้หรือเปล่าซันนี่ เอ่อ คือถ้าเป็นส่วนตัวผมเลยนะ ผมไม่เคยเห็นข้าวสาลีแบบใหญ่ๆอ่ะ ผมเคยเห็นแต่แบบตอนที่มันยังไม่โต ผมเคยเห็นข้าวเอ่อทุ่งข้าวโพดนะ แล้วก็เห็นทุ่ง อย่างอื่นอ่ะที่ที่ไม่ใช่ข้าวสาลี เพราะฉะนั้นผมจะตอบว่าไม่ อ๋องั้น มันสวยมากเลยล่ะ เพราะมันเหมือนกับ เดี๋ยวนะ นายเห็นมันในความฝันฉันไม่ใช่เหรอ ทุ่งข้าวสาลีนั้นน่ะ มันอยู่รอบๆหมู่บ้านฉันเป็นไมล์เลยล่ะไอ้แล้วพืชมันก็สูงมากๆด้วย แต่บางครั้งฉันก็มองเห็นมองไม่เห็นพวกมันน่ะ แต่ในวันที่ลมแรงน่ะ ลมจะทำให้มันขยับด้วยล่ะ มันเหมือนกับทะเล ทะเลของอ่า อาหารทะเล โอ้เดี๋ยว มันมีอาหารอยู่ในทะเลด้วยเหมือนกันนี่นา เหมือนกับปลา แล้วก็ปู พูดอะไรหิวเลย ฉันไม่เคยไปที่ทะเลจริงๆหรอกนะ จนกระทั่งตอนนี้จริงๆแล้ว ฉันเคยไปที่ทะเลมาก่อน นั่นเยี่ยมมากเลย เอ้ย อย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันแล้วกัน เออ นี่ ถือว่าดี นั่นเยี่ยมมากเลยซันนี่ ฉันเคยเห็นทะเลแต่ในทีวีนะมาก่อนนะ และฉันก็ไม่เคยคิดด้วยว่าจะได้นั่งเรือ ผ่านทะเล และที่บ้านของฉันน่ะ มันก็ไม่มีทะเลอ่ะแล้ว ที่บ้านของฉันมันก็ไม่มีน้ำที่เรืองแสงแบบนี้อ่ะนะ อ่ะฉันเดาว่าที่มันส่องสว่างได้ก็เพราะว่าโลกนี้มันมืดน่ะ เธอรู้หรือเปล่าว่าฉันน่ะเคยกลัวความมืดนะซันนี่ มันยากมากๆเลยล่ะ ที่จะนึกถึงภาพแบบนั้นน่ะ หลังจากที่ใช้เวลา มานานอยู่ที่นี่น่ะ แต่ก็ไม่นานมานี้น่ะ ฉันก็ไม่สามารถที่จะไปนอนได้ถ้าไม่มีตะเกียงเปิดอยู่ อ่า มันดีนะ อ่า ฉันเหมือนกัน อันนี้ไม่นะ ผมไม่ อ่า เอา มันดีมากเลยล่ะ ที่เธอสามารถผ่านพ้นมันไปได้ เอางี้แล้วกัน ฉันเกรงว่านะ ฉันก็คงจะอยู่ที่นี่นานไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าอีกครั้ง ฉันถือพระอาทิตย์เอาไว้ตลอดเวลา มันก็เลยไม่ได้แย่ขนาดนั้น และอีกอย่างหนึ่งฉันก็ไม่รู้สึกกลัวเลย เมื่อมีเธออยู่คอยนำพาฉันอยู่ เพราะฉะนั้นขอบใจสำหรับสิ่งนั้นนะอ๋อ น้องน่ารัก น้อมรับด้วยความยินดีเลยครับผม ยังไงก็เถอะ พวกเราน่าจะไปได้แล้วนะซันนี่ งั้นจะขอจบ part ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ผมซันนี่ แล้วก็นิโกะก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ